ไปที่อาจารย์ดรรัชดารองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับน้องเอครับ
อ่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีค่ะ คุณเอพี่ถนอมและท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะมาติดตามเรื่องของมติครมนะคะ ที่มีการพูดคุยกันไปเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างคะเรื่องเด่นๆวันนี้มีอะไรบ้างคะ
เรื่องแรกนี่ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะ เป็นเรื่องของผู้หญิงค่ะ
โอ้
อ่ายังไงคะท่าน
เป็นมาตรการที่
เออ
รอง
กระทรวง
เอาเอาเอาเรื่องผู้ชายก่อนก็ได้เนี่ยอาจารย์เอาเรื่อง
พัฒนาสังคม ไม่
นี่พี่ถนอมไม่ยอม
ผู้ชายก่อนก็ได้เนี่ยผมก็อยาก
ไม่ได้
พี่ถนอมไม่ยอม
จะภูมิใจเหมือนกันนะอาจารย์นะ
เรื่อง ผู้หญิงผู้หญิงเป็นประชากรส่วนใหญ่เกินครึ่งหนึ่งของประเทศ เราต้องการเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงโดยตรงและแน่นอนว่าจะต้องขอความร่วมมือจากคุณผู้ชายด้วยนะคะ
อ่
เป็น
ครับ
าค่ะ
มาตรการสนับสนุนสตรีเป็นพลังสำคัญทางเศรษฐกิจเสนอโดยกระทรวงพัฒนาสังคมนะคะ เข้าครม.ก็พูดง่ายๆก็คืออยากให้ผู้หญิงที่ทำงานแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องของการเลี้ยงดูลูกนะคะ เพราะฉะนั้นมาตรการในทางปฏิบัติที่เสนอเข้าครม.แล้วครม.ก็เห็นชอบในหลักการ
ค่ะ
ก็มีมาตรการย่อยสามเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็คือการจัดบริการพัฒนาศูนย์เด็กเล็กที่มีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยแหละค่ะพม.เขาก็เสนอว่าควรจะให้ขยายการบริการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยรับเลี้ยงเด็กตั้งแต่อายุศูนย์ถึงสามปี
ครับ
เพราะว่าคุณแม่ที่ทำงานเนี่ยถ้าจะรอให้ไปเข้า
อืม
ศูนย์เด็กเล็กตอนสามขวบแล้วช่วงศูนย์ถึงสามปีจะทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นมาตรการที่เสนอเข้ามาว่าให้ขยายช่วงระยะเวลารับเด็กเนี่ยให้ศูนย์ถึงสามปีเลยนะ
ค่ะ
รวมถึงขยายเวลาเปิดปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยให้สอดคล้องกับ
อืม
วิถีทำงานของพื้นที่ในชุมชนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ทำงานไปถึงสองโมงครึ่งก็ต้องรีบออกมารับลูกแบบนี้
ค่ะ
แล้วมันก็ทำงานก็เป็นอุปสรรคต่อกัน เพราะฉะนั้นถ้าขยายเวลาการ เปิดศูนย์เด็กเล็กให้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ในแอเรียตรงนั้นก็ก็จะช่วยคุณแม่ที่มีลูกเล็กๆได้มากนะคะ อันนี้เป็นมาตรการที่หนึ่ง มาตรการที่สองคือส่งเสริมการลาของสามีให้ไปเลี้ยงดูลูกนะคะ แต่ว่าเป็นเฉพาะของข้าราชการชายเท่านั้นก่อนในเบื้องต้นนะคะ จากเดิมที่ข้าราชการชายสามารถลา สิบห้า วันต่อเนื่องการไปเลี้ยงลูกที่เพิ่งเพิ่งคลอดออกมาได้ วันนี้มาตรการที่เสนอเข้าครม.คือให้ลาได้ สิบห้า วัน แต่ไม่จำเป็นต้องต่อเนื่องกัน สิบห้า วัน คือเอาเป็นช่วงๆตามที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็มาตรการที่สามคือขยายวันลาคลอดของแม่
ค่ะ
อันนี้คือกลุ่มข้าราชการหญิงค่ะ จากเดิมเนี่ยที่ เก้าสิบ วันได้รับเงินเดือนเต็ม ทีนี้ก็ขยายเป็น เก้าสิบแปด วันให้ได้รับเงินเดือนเต็มนี้ก็จะได้เป็นมาตรฐานสากลนะคะ แล้วก็เมื่อลาครบ
อืม
เก้าสิบแปด วันแล้ว มีความจำเป็นที่จะต้องลาอีก ก็ให้สามารถลาเพิ่มได้อีก เก้าสิบ วัน โดยรับเงินเดือนเพียงแค่ครึ่งหนึ่งค่ะ
ค่ะ อ๋อก็
อืมนี่ให้สิทธิ์คุณแม่
นะคะ
สมน้ำสมเนื้อนะ
อัน
คุณ
คะ
อันอันนี้ก็เป็น
พ่อ
เป็นไปตามหลักสากลที่ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นองค์การอนามัยโลกนะคะ หรือว่า ยูนิเซฟอะไรเนี่ยเขาก็ส่งเสริมให้แม่เนี่ยได้ให้นมลูกเลี้ยงดูลูกเพราะช่วงแบบ สาม สี่ ห้า เดือนแรกเป็นช่วงที่สำคัญมากอะค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นการริเริ่มจากกระทรวงพัฒนาสังคม แต่ด้วยว่ามันก็ยังพอมีข้อสังเกตจากจากหลายๆหน่วยงานนะคะที่เป็นข้าราชการด้วยกันเขาก็เสนอมาเพราะฉะนั้นครม.ก็มีมติว่าเห็นชอบในหลักการ แต่ว่าให้พม.
อืม
นำข้อกังวลข้อเสนอแนะต่างๆเนี่ยไปปรับให้ชัดก่อนที่จะไปให้กพ.เขาปรับกฎกพ.แล้วก็ฝ่ายบริหารบุคคลของกระทรวงต่างๆไปแก้กฎระเบียบให้สอดคล้องตามมาตรการนี้ค่ะ
อืมดีมากเลยนะคะเพราะว่าอืม
อืม อันนี้อันนี้ก็คือ แม่ นะครับ แล้วก็สามี
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะได้สิทธินะแต่แต่มี
ใช่
ข้าราชการ
ข้อแม้ขีดเส้นใต้สามเส้นว่าเฉพาะข้าราชการนะ
ข้าราชการเท่านั้น
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นการนำร่องอะค่ะเพราะว่าจริงๆเรื่อง
ทำไงที่จะ ทำไงจะให้มันไปไกลถึงเอกชนนะครับอาจารย์ครับเออ
เข้าเอกชนด้วย
ก็ต้องไปดูที่กฎหมายแรงงานซึ่งก็ต้องฟังเสียงภาคเอกชนด้วยเพราะว่า
อืม
บางอย่างนะคะถ้าเราไปบังคับภาคเอกชนเนี่ยเดี๋ยวในทางกลับกันเนี่ยมันจะกลายเป็นเขา อาจจะประกาศว่างั้นไม่รับพนักงานหญิงเพราะว่ากลัวรับมาแล้วก็มาท้องแล้วก็มาลาแบบนี้และยิ่งในช่วง
อืม
อืม
สถานการณ์โควิดอันนี้ก็ก็เราก็มองเผื่อภาคเอกชนความคิดของเขาด้วยค่ะแต่อย่างน้อยก็เป็นการนำร่องให้เห็นให้เห็นทิศทางว่าเราควรที่จะสนับสนุนให้ผู้หญิงเขาได้เลี้ยงดูลูกได้อย่างเต็มที่นะคะ
ครับ
เพราะนั้นก็เอาเริ่มจากภาครัฐก่อน
ค่ะ
อืม
อืม
นี่ก็เริ่มจากภาครัฐแล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเมื่อกี้มีคนถามว่าเขาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยจะไปขยายที่ไหนจะเปิดที่ไหนก็คือที่มีอยู่แล้วปัจจุบันถูกไหมครับอาจารย์ครับก็คือจากเดิมเนี่ยอ่า
ที่มีอยู่แล้วค่ะหลักๆก็จะเป็นของท้องถิ่นของมหาดไทยอะแหละ
ครับตั้งแต่แรกเกิดเลยจากนี้ไปศูนย์ปีเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดพูดง่ายๆว่าเกิดอุแวะปั๊บนี่ไปฝากฝากที่ศูนย์ได้เลยแล้วอยู่ตามช่วงเวลาที่สมมติแม่ทำงานเลิกหกโมงเย็นน่ะสมมตินะก็ต้องเด็กก็จะอยู่ถึงนั้นอ่ะใช่ไหมครับ
อบต. ใช่ค่ะ ค่ะ คืออยากให้เป็นแบบนั้นแต่ทีนี้มันก็ต้องทำคู่ขนานไปกับความพร้อมของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยแล้วก็เรื่องของงบประมาณที่จะจ่ายมาให้กับครูพี่เลี้ยงด้วยคือมาตรการเนี่ยมันได้แต่ในทางปฏิบัติมันก็ต้องไปดูเรื่องความพร้อมของคนตรงนั้นใช่ไหม
อืม
อืมอืมอืม
คะ แล้วก็เงินเดือนที่จะต้องจ่าย ให้เขาเพิ่มมากขึ้นทีนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดเป็นสเต็ปต่อไปให้ครบวงจรแต่อย่างน้อยก็มี
ค่ะ
ภาระงบ
มาตรการเป็น
อืม
ประมาณ
แนวทางที่ควรจะเป็นออกมาค่ะ
โอเคครับต่อไปแล้วครับอาจารย์
ค่ะ แนวทางแนวทาง
ค่ะ
ครับ
ดีมากเลยค่ะ